ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
แต่เราเป็นคู่หมั้นกันนะฟาง เมื่อไหร่คุณจะรับรักผมสักทีเนี่ย
ฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับคุณ เรื่องทั้งหมดมันก็เพราะผู้ใหญ่เขาจัดการเองทั้งนั้นน่ะ สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดตอนนี้ก็คือ ยกเลิกงานมั่นนี้ซะ
คุณก็ไปบอกพ่อคุณเองสิ
ไม่ได้ คุณนั่นแหละต้องเป็นคนยกเลิก ไม่งั้นพ่อแม่ฉันด่าตาย
ถ้างั้นก็เสียใจด้วยครับ เพราะผมไม่มีวันยกเลิกงานมั่นของเราเด็ดขาด สวัสดีตอนเช้าครับ
ไม่ต้องมายิ้มให้ฉัน
เอาอารมณ์เสียแต่เช้าเลยนะครับเจ้านาย เมื่อคืนนอนไม่หลับหรอ หรือว่าท้องผูกแน่ๆเลย เห็นไหมเนี่ยไม่ชอบกินผักอ่ะ
นี่ ฉันเพื่อนเล่นเธอเหรอ
ผมก็แค่เป็นห่วงเจ้านาย ถ้าเจ้านายไม่สบายขึ้นมาแล้วใครจะจ่ายเงินเดือนให้ผมอ่ะ โอ๊ะโอ๊ย โอ๊ย
ไอ้บ้า
คิดถึงนะครับ จุ๊บจุ๊บ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นแฟนกันอะ
ผมก็แค่อยากจะ
เจ้านายคะ เรื่องการประชุม
อืม ฉันกำลังอยากคุยกับเธอพอดีเลย เดี๋ยวเธอโทรหาพี่นนท์ให้เข้าร่วมประชุมด้วยเลยนะ
ได้ค่ะเจ้านาย
ตกลงธุรกิจตัวใหม่ ฟางจะให้ใครเป็นคนจัดการ
ฟังยังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะ
แล้วทำไมไม่ให้พี่ทำล่ะ แต่ฟางก็รู้นี่ ว่าฝีมือของพี่ไม่เป็นสองรองใคร
งั้นก็ คุณฟ้า
คะ
เดี๋ยวคุณฟ้ารีบทำแบบประเมินวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียมาให้ฉันพิจารณาหน่อยนะ ฉันจะได้รู้ว่าพี่นนท์เนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นคนดูแลธุรกิจนี้หรือเปล่า
ได้ค่ะเจ้านาย
นางฟาง นี่แกคิดจะเล่นแง่กับฉันเหรอ มีทำแบบประเมินด้วย คิดจะเขี่ยฉันออกจากโปรเจกต์เนี้ย อย่าหวังไปหน่อยเลย คนอย่างแก มันจะไปได้สักกี่น้ำวะ เย็นนี้แกจัดการมันได้เลย
ไม่ใช่อ่ะ จะอันนี้แล้วมั้ง นี้แหละถูกละ ตาย เย็นมากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย กลับบ้านดีกว่า โอ๊ย สงสัยฉันจะต้องกินยาระงับประสาทแล้วมั้งเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
กลับบ้านเย็นจังเลยนะลูกสาว เฮ้ย เอามาดิ
ไปนะ อย่าเอาไปนะ
มา
ไป
อยากเจ็บตัวใช่ไหม ได้ เอา โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มานี่เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้
เรียกพี่มาพบแต่เช้า มีข่าวดีเรื่องธุรกิจใหม่หรือเปล่า
ยังค่ะ
แล้วเรียกพี่มาทำไม
พี่นนท์รู้ไหมคะ ว่าคุณฟ้าโดนทำร้าย
เอา แล้วพี่จะไปรู้ได้ยังไงพี่ไม่ได้กลับบ้านพร้อมเขา แล้ว เขาโดนใครทำร้ายอ่ะ ผัวเก่าเขาหรือเปล่า
พี่นนท์คะ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ ฟังว่าต้องเป็นเพราะสูตรยาตัวใหม่นี่แน่ๆอะที่มีแต่คนเขาอยากได้อะ เราต้องระมัดระวังกันให้มากกว่านี้แล้วนะคะ
ก็ถ้าฟางให้พี่ทำงานนี้ รับรองว่าสูตรยานี้ก็จะปลอดภัย แล้วก็จะเป็นความลับตลอดไปด้วย พี่อาสาทำงานนี้เอง ฟางกับเลขาจะได้ปลอดภัยด้วยไง
ไม่ค่ะ ฟางไม่อยากให้พี่เดือดร้อน เดี๋ยวฟางจะเก็บสูตรยานี้เอาไว้กับตัวเอง ส่วนเรื่องธุรกิจ เราอาจจะต้องชะลอกันไว้ก่อนนะคะ
ฟาง
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
แต่เราเป็นคู่หมั้นกันนะฟางเมื่อไหร่คุณจะรับรักผมสักทีเนี่ย
ฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับคุณ เรื่องทั้งหมดมันก็เพราะผู้ใหญ่เขาจัดการเองทั้งนั้นน่ะ สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดตอนนี้ก็คือ ยกเลิกงานมั่นนี้ซะ
คุณก็ไปบอกพ่อคุณเองสิ
ไม่ได้ คุณนั่นแหละต้องเป็นคนยกเลิก ไม่งั้นพ่อแม่ฉันด่าตาย
ถ้างั้นก็เสียใจด้วยครับ เพราะผมไม่มีวันยกเลิกงานมั่นของเราเด็ดขาด จะอยู่กวนโมโหคุณไปแบบนี้แหละ ได้ไหมครับเจ้านาย
จู จู กวนประสาท
เฮ้ย ใครไม่อยากตายถอยไปเว้ย
แกเป็นใครอ่ะ
ก็เป็นคนที่มาจัดการแกไงมานี่
มา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มานี่เฮ้ย โอ้ แก ไอ้ชายชุดดำมันคือแก อืม โอ้ นี่เอ้ย คีบเอ้ย
ใครส่งแกมา ผู้ชายคนนี้ใช่คนที่ทำร้ายเธอหรือเปล่าฟ้า
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะเจ้านาย
นิ่ง
เฮ้ย
ฟาง นี่มันหมายความว่ายังไงที่แกโทรบอกพี่ว่าแกจะให้นางฟ้ารับผิดชอบงานตัวใหม่ ทำไมไม่ให้พี่ มันเป็นแค่เลขา มันจะสู้พี่ได้ยังไง แค่ดูหน้าก็รู้แล้วว่าโง่
อ้าว คุณนนท์ช่วยระมัดระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะ
ที่ฟางให้เลขาฟ้าเป็นคนดูแล เพราะเลขาฟ้าเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่เคยหักหลังฟาง ถ้าพี่นนท์มีอะไรสงสัยนะลองถามคนคนนี้ดูนะคะ
ไป ไงคุณนนท์ รู้จักไอ้หมอนี่ไหม
ฉันจะไปรู้จักมันได้ยังไง
อ้าวไอ้นี่แกโกหกอ่ะ แบบนี้สงสัยต้องไปนอนในคุกคนเดียวแล้วมั้ง
คุณนนท์ผมไม่อยากติดคุกนะคุณนนท์ คุณให้ผมทำผมทำให้แล้วไง
ไอ้โง่ ฉันไม่รู้จักแกเว้ย
คิดจะลอยแพอย่างนี้ง่ายๆเหรอ ได้ งั้นผมจะให้หลักฐานที่คุณคุยแชทกับผมกับคนพวกนี้
อย่านะเว้ย
ฟางไม่คิดเลยนะคะ ว่าพี่นนท์จะเป็นคนแบบนี้
ผมจะไม่เอาเรื่องคุณก็ได้ เพราะเห็นแก่ที่คุณเป็นญาติของฟาง แต่ต่อจากนี้ไป คุณและคนของคุณ ห้ามมายุ่งกับคู่หมั้นผมอีก ไม่อย่างนั้น หลักฐานทั้งหมดจะถูกส่งให้ตำรวจ และจุดจบของคุณ จะไปจบลงที่คุก
คู่มั่นเหรอ นี่ แกเป็นใครกันแน่วะ
ผมเป็นคู่หมั้น และว่าที่สามีของฟาง พ่อของฟาง ส่งผมมาดูแลฟาง และตำแหน่งงานที่ผมทำ ก็เป็นตำแหน่งที่ทุกคนมองข้าม และยังเป็นตำแหน่งที่เดินไปได้ทั่วทุกที่ของบริษัทอีกด้วย
ฟาง นี่ แกเห็นคนอื่นดีกว่าพี่ได้ยังไง
ก่อนจะว่าคนอื่น หัดหันกลับมามองตัวเองก่อนไหมคะ ว่าทำอะไรถึงไม่สำเร็จสักทีอ่ะ พี่นนท์คะ ฟางขอไล่พี่นนท์ออก
ฟาง
เดี๋ยวฟางจะไปบอกคุณป้าเองค่ะ
คุณออกไปจากบริษัทภายในห้านาที ไม่อย่างนั้นผมจะแจ้งตำรวจ
เพราะมึงเลยอ่ะเพราะมึงคนเดียวเลย โง่
แกก็ไปด้วย อยากโดนตำรวจจับหรือไง ไป
และเรื่องทุกอย่างก็จบลงด้วยดี งั้น ฟ้าขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ไม่อยากจะเป็น ก้างขวางคอค่ะ
คุณฟ้า คุณทำอะไรทำไมไม่บอกฉันเลยอะ
จะให้ผมบอกคุณตอนไหนอ่ะ ก็คุณไม่เคยหยุดคุยกับผมเลย เจอหน้าผมก็มีแต่ไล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 ่
อืมฟางขอโทษ ขอโทษ
ผมไม่เคยโกรธคุณหรอก ต่อไปนี้ผมจะดูแลคุณเอง เป็นไง จะแต่งงานกับผมได้หรือยัง
ยิ้มให้ดูก่อน แต่งค่ะ
ผมจูบคุณได้ยัง อุ้ย ผมไม่ยอมนะ ฟ้า ทำไมออกไปทำงานอีกอะ บอกแล้วให้เราออกจากงาน
ลาออกแล้วจะเอาอะไรกินไหนจะค่ากินค่าอยู่ของเราสองคนอีกไหนฟ้าจะต้องส่งเงินให้ลูกของฟ้าที่ฝากพ่อแม่เลี้ยงไว้ที่ต่างจังหวัด ลำพังรายได้ของพี่อะมันก็ไม่พอใช้หรอกนะ
โอ้ย ที่พูดแบบเนี้ยคิดว่าฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเธอใช่ไหมที่ฉันทำงานโง่ๆทุกวันเนี่ยเพื่อใครเพื่อเธอทำไมไม่เห็นใจกันบ้างวะ
พอเถอะพูดเรื่องนี้ทีไรทะเลาะกันทุกทีอะ
เออ จะไปก็ไปเลยเป็นอาชีพไรเดอร์สุจริตมันคงไม่หนำใจเธอใช่ไหมต้องโดนอาเสียกระเป๋าหนักโดนให้มันล้วงทีควักทีก็ได้เงินเป็นพันแล้ว
ฟ้าบอกแล้วนะว่าฟ้าไม่ได้รับแขกพี่ก็ไม่เชื่อมัวแต่ดูถูกคนทำงานกลางคืนมันก็อาชีพสุจริตเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขายตัวมันสุจริตตรงไหนวะฮะ มันสุจริตตรงไหนโอ้ย สั่งอาหารแถวนี้นี่หว่า
ฉันทำธุรกิจนี้มานานแล้ว เงินปันผลนะดีมากเลยนะ ใช่ เออ เดือนนี้เหรอ เดือนนี้ฉันก็ได้กำไรมาสามหมื่นได้อะ <laughs> นี่ ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไร แกก็เอาเงินมา แล้วก็เดี๋ยวฉันดูแลให้ รับรองรวย โอเค ยังไงโทรมาแล้วกันนะ โอเคจ้า
นี่เงินทอนครับแปดสิบบาท
ไม่เป็นไร ฉันให้
ขอบคุณครับ เมื่อครู่นี้ผมได้ยินคุณพูดว่าคุณทำธุรกิจเหรอครับ คือ ผมสนใจครับ ต้องทำไงบ้างครับ
แรกๆอาจจะต้องใช้เงินเยอะหน่อยนะ อืม ขอโทษนะที่ต้องถามอ่ะ อาชีพไรเดอร์นี่ได้เงินเยอะไหม
ก็พอได้นะครับ ถ้าวิ่งงานเยอะๆเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่ครับ
งั้นดีเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ แต่ว่าต้องใช้เวลาคุยนานหน่อยนะคะ
ครับผมเป็นเวลาครับ
นั่งเลยค่ะ
ได้ครับ
ว่าแต่ตอนนี้มีทุนอยู่เท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณสามหมื่นครับ
อืมสามหมื่นก็โอเคนะคะ แต่เริ่มต้นจากเข้าไปที่เว็บนี้เลยนะคะ
พี่จะทำอะไรอ่ะ เอามานี่
ไม่ให้ เฮ้ย
พี่จะเอามันไปทำอะไรอ่ะ
ทำธุรกิจ
อีกแล้วเหรอพี่
อย่ามาทำเสียงแบบนี้นะ
พี่จะทำอะไรกับใครและแน่ใจเหรอว่าเชื่อใจเขาได้อ่ะ
ที่มึงถามว่ากูโง่อ่ะ
ฟ้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นฟ้าแค่กลัวพี่โดนหลอกอ่ะ คนสมัยเนี้ยมันเชื่อใจไม่ได้เลยนะ
แต่คนที่เขาทำงานใหญ่โต ฉันยังคุยกับเพื่อนเขาด้วยได้เงินเดือนตั้งสามสี่หมื่น
แสดงว่าพี่ยังไม่รู้จักเขาดีพอที่ผ่านมาฟ้าเห็นพี่เอาเงินไปลงทุนกับเพื่อนๆตั้งหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จสักครั้งฟ้าว่าพี่อยู่เฉยๆดีกว่านะ
นี่มึงด่ากูแล้วนะ ถ้าพูดดีไม่ได้ก็หุบปากไป
เอาเงินมานี่
ไม่ให้ ไม่ให้ดิเว้ย เว้ย
ไม่ เอาเงินมาถ้าอยากลงทุนก็ใช้เงินตัวเองอย่ามาใช้เงินฟ้าเอามานี่
กูจะเอา มีอะไรไหม สวัสดีครับ ทำไม เราไม่ไปคุยในออฟฟิศอะครับ
อ๋อ ฟางไม่อยากให้คนอื่นได้ยินนะคะ พวกนั้นอยากจะให้ฟางช่วยลงทุนให้ น่าเบื่อ แต่สำหรับคุณกันพิเศษนะคะ ฟางเห็นว่าคุณกันทำงานหนักสู้ชีวิต ฟางอยากช่วยนะคะ
ครับ
เชิญนั่งค่ะ
ผมโชคดีจังเลยนะครับที่ได้มาเจอคุณฟาง
อย่าคิดมากเลยค่ะ แล้วเงินล่ะคะ ได้เอามาไหม
อ๋อเอามาครับ นี่ครับห้าหมื่น
<laughs> สำหรับการเริ่มต้นถือว่าใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าฟางอยากจะแนะนำให้คุณลงเงินทุกเดือนนะคะ จะได้เงินปันผลเร็วกว่าคนอื่นนะคะ
ครับ
<laughs>
นั่นไม่เงินของฉันเอาเงินของฉันขึ้นมาโอ๊ย
ฟ้านี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
นี่เหรอคะเมียคุณ ที่บอกว่าขายตัว
ทำไมคุณไปบอกคนอื่นแบบนั้นน่ะ
ก็เคยทำจริงๆไม่ใช่เหรอ
คุณกันคะ ฟางจะทำให้คุณรวยให้ได้เลยค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องลดตัวไปคว้าผู้หญิงอย่างว่ามาทำเมียนะ
<laughs> ผมอยากเลิกกับมันนานแล้วครับ แต่ก็เวทนามัน ผู้หญิงแบบมันเนี่ยจะมีใครเอา
ไหนคุณบอกว่าคุณรักฉัน จะดูแลฉันไปจนวันตายไง
ตอนนั้นมันก็ตอนนั้นปะวะ ตอนนี้ไม่เหมือนกันเว้ย รู้ไว้ด้วยนะตั้งแต่แกเข้ามาในชีวิตฉันชีวิตฉันก็มีแต่แย่ลงแย่ลง
ถ้าคุณคิดว่าฉันเป็นตัวซวย งั้นเราก็เลิกกัน
เออ เลิกก็เลิกดิวะใครแคร์
งั้นก็เอาเงินของฉันคืนมา
เงินแกมันต้องอยู่ที่แกดิ แต่นี่มันอยู่ที่ฉันมันก็เงินฉันสิวะ
คุณกันคะ เราไปคุยที่อื่นกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ไปนั่นดีกว่า
ไหนคุณบอกว่าคุณรักฉัน จะดูแลฉันไปจนวันตายไง
ตอนนั้นมันก็ตอนนั้นปะวะ ตอนนี้มันไม่เหมือนกันเว้ย รู้ไว้ด้วยนะตั้งแต่แกเข้ามาในชีวิตฉันนะชีวิตฉันก็มีแต่แย่ลงแย่ลง
พี่คุยกับเจ้านายให้แล้วนะ เขาอนุญาตให้ฟ้าไปพักที่ด้านหลังได้
ขอบคุณมากนะพี่กรณ์
ไม่เป็นไรหรอกฟ้า ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกพี่นะ คิดซะว่าพี่เป็นพี่ชายแล้วกัน
พี่กรณ์ ฟ้าถามจริงๆเหอะ พี่คิดจะทำอาชีพแบบเนี้ย ไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่า
<laughs> ฟ้าถามมาพี่ก็จะบอกนะ แต่ห้ามไม่บอกใครนะ อันนี้เป็นความลับ คือพี่เป็นผู้ช่วยกุ๊กใช่ไหม แล้วพี่ก็อาศัยครูพักลักจำวิชาทำอาหารเอา ตอนนี้ก็ได้หลายอย่างแล้วนะ
แล้ว พี่ไปขโมยวิชาเขามาทำไมอ่ะ
พี่มีความฝันนะฟ้า ว่าพี่อยากจะมีร้านอาหารหรือไม่ก็คาเฟ่เล็กๆ พี่ไม่อยากเป็นผู้ช่วยกุ๊กไปตลอดหรอก ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีพัฒนาไปข้างหน้าบ้างสิ
ทำไมแฟนฟ้าไม่คิดได้แบบพี่บ้างอะ ฟ้าก็คิดนะ ว่าอาชีพของฟ้าที่ฟ้าทำอยู่อะ มันไม่ยั่งยืน วันหนึ่งมาหมดสวย ตัวฟ้าก็หมดความหมาย
อืม มันก็จริงเนาะ ฟ้าต้องมองไกลๆแล้วก็วางแผนชีวิตดีๆนะ
ฟ้าอยากกลับไปอยู่บ้านนอกอะ แต่กันเขาไม่เห็นด้วย เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงมากกว่า เขาบอกว่ามันหาเงินคล่องอะ
อืม อยู่เมืองหลวงอ่ะ มันดูเหมือนจะมีงานทำเยอะก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายมันก็แพง อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันถูกกว่ายิ่งถ้าเกิดว่ามีอาชีพดีๆด้วยแล้วเนี่ยเราตั้งตัวได้เลยนะฟ้า เออ พี่อยากจะ ไปกับฟ้านะ แต่ว่ากลัวว่าฟ้าจะรังเกียจพี่
คุณฟาง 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 คุณอยู่ไหนอะคุณฟาง คุณฟาง
นี่คุณเป็นใครอ่ะ มาเอะอะโวยวายอะไรที่นี่ ออกไป
ผมมาหาคนที่ชื่อฟางอะผมลงทุนทำธุรกิจกับเขา
เหยื่ออีกรายสินะ นี่คุณ นางนั่นน่ะมันหนีไปหลายวันแล้ว ที่เนี่ยมีคนโดนมาหลอกเอาเงินไปเยอะอยู่ ตอนนี้ตำรวจล่าตัวมันอยู่ครับ
อะไรนะ
คุณทำได้อย่างเดียว คือทำใจ เงินที่คุณเสียไปอ่ะ คงไม่ได้คืนหรอกครับ ผมเสียใจด้วยนะ
คนสมัยเนี้ยมันเชื่อใจไม่ได้เลยนะ
แต่คนนี้เขาทำงานใหญ่โต ฉันยังคุยกับเพื่อนเขาด้วยได้เงินเดือนตั้งสามสี่หมื่น
แสดงว่าพี่ยังไม่รู้จักเขาดีพอ
ผมโชคดีจังเลยนะครับที่ได้มาเจอคุณฟาง
ฟางอยากจะแนะนำให้คุณลงเงินทุกเดือนนะคะ จะได้เงินปันผลเร็วกว่าคนอื่นนะคะ
ผมอยากเลิกกับมันนานแล้วครับ แต่ก็เวทนามัน ผู้หญิงแบบมันเนี่ยจะมีใครเอา ฟ้า ไอ้หมอนี่เป็นใคร อ๋อ คงเป็นแขกที่ออฟเธอละสิ
หยุดปากหมาสักที ฟ้าไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิด
พี่กรณ์อ่ะ เขาเป็นผู้ช่วยกุ๊กที่นี่ไม่ใช่แขกที่ไหน
ผมกับฟ้าเราออกจากงานแล้ว เราจะกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดด้วยกัน
พี่กรณ์เขาจะไปเปิดร้านอาหาร ส่วนฟ้าจะเปิดร้านเสริมสวย เราสองคนจะไปใช้ชีวิตสงบสุขด้วยกันที่นั่น และคุณเป็นไงล่ะ ป่านนี้คงรวยแล้วสินะ คงไม่โดนใครเขาหลอกมาอีกนะ แต่ถึงจะโดนหลอกก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ไปกันเถอะค่ะพี่กรณ์
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้าฟ้าฟ้า พี่ขอโทษฟ้าฟ้าพี่ขอโทษโอ๊ย
เลิกยุ่งกับฟ้าได้แล้ว ผู้หญิงคนนี้ทุกข์ใจเพราะคุณมามากพอแล้ว อย่ามายุ่งกับเมียผม
ฟ้า